หลายคนทุ่มเททำงานเก็บเงินในวันนี้ เพราะวาดฝันว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเมื่อแก่ชรา แต่ความเป็นจริง เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราก็จะเสื่อมถอยลง ทุกสิ่งที่เรากิน เสพ ดื่ม จะเผยตัวเป็นโรคภัยต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็ง เบาหวาน โรคเกี่ยวกับหัวใจ และโรคหลอดเลือด มฤตยูร้ายที่กำลังฆ่าชีวิตคนทั่วโลก เราจะมีชีวิตอย่างมีความสุขในยามแก่ชราโดยไม่เจ็บป่วยได้อย่างไร ข้อมูลทางการแพทย์จากทั่วโลกระบุว่า การบริโภคสารอาหารพื้นฐาน หรือสารอาหาร5หมู่อย่างเพียงพอและสมดุล คือแนวทางการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภัยต่างๆได้อย่างยั่งยืน การบริโภคสารอาหารพื้นฐานอย่างครบถ้วนและสมดุลเป็นประจำ จะทำให้ระบบในร่างกายทำงานเป็นปกติ ส่งผลให้เรามีสุขภาพแข็งแรง และลดความเสี่ยงการเกิดโรคภัย สำหรับผู้ที่เจ็บป่วย การบริโภคอาหารครบ5หมู่ จะช่วยให้สมอง หัวใจ ตับ ปอด ม้าม ไต และหลอดเลือดแข็งแรง ระบบขับสารพิษทำงานดีขึ้น สุขภาพฟื้นคืนในเวลารวดเร็ว นอกจากนี้ การศึกษาวิจัยทางการแพทย์ยังพบว่า ธัญพืชที่มีในประเทศไทยหลายชนิด เป็นอาหารที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง ทั้งยังช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้อย่างยั่งยืน ข้าวกล่องเป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายสูง ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ลดความดันโลหิต ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ป้องกันการทำลายสมอง และบำบัดโรคเกี่ยวกับประสาท ถั่วเหลือง อาหารแคลเซียมสูง ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ มะเร็ง และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ข้าวสาลี ธัญพืชที่มีแร่ธาตุกว่า100 ชนิด ช่วยป้องกันโรคหัวใจ โรคมะเร็ง และช่วยควบคุมโรคเบาหวานได้ ข้าวโพด อาหารพลังงานสูง มีสารอาหารครบถ้วน และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ร่างกาย ข้าวเหนียว ช่วยบำรุงร่างกาย ขับลม สร้างสารอาหาร และบำรุงผิวพรรณให้ดีขึ้น ปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้เรามีธัญพืชสกัดพร้อมดื่มที่มีสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่เหมาะสมและดื่มได้สะดวก เพื่อรองรับรูปแบบการใช้ชีวิตของคนปัจจุบัน ธัญพืชสกัดพร้อมดื่มเกิดจากการนำธัญพืชมาผ่านกระบวนการย่อยสารอาหารให้เล็กลงด้วยน้ำและความร้อน เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ง่ายและรวดเร็ว เซลล์เสื่อมโทรมจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ระบบเผาผลาญและระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น หากร่างกายได้รับสารอาหารพื้นฐานอย่างครบถ้วนและสม่ำเสมอ อวัยวะจะทำงานได้ดีขึ้น เซลล์ในร่างกายแข็งแรงขึ้น ส่งผลให้ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคภัยลดน้อยลง และมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ร่างกายของเราเสื่อมถอยลงทุกวัน ทุกอย่างที่เรากิน ดื่ม เสพในวันนี้ จะเผยตัวเป็นโรคร้ายในยามชรา วันนี้คุณอาจยังเป็นหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรง วันนี้คุณอาจยังไม่พบสัญญาณเตือนของโรคร้ายต่างๆ แต่หากคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัย เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในยามแก่ชราดังที่ฝันไว้ นี่คือทางเลือก